สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์โอ้โห ไปกันที่ทวีปแอฟริกาเลยก็แล้วกันนะ ชิงแชมป์แห่งชาติของพวกเขานั่นเองนะจ๊ะสามรุ่นโตพวกแกเซเนกัลนะจ๊ะจะดวลกับแกมเบียไม่ใช่พวกข้อไก่ทอดพวกแหละลาบหมูทอดต้มซุปเปอร์ไม่ใช่นะนั่นแกมเบีย <laughs> เซเนกัลเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1นะส่วนแกมเบียชนะ2เสมอ1แพ้2ฟอร์มต่างกันเล็กๆแต่ว่า head to head เคยเจอมา 4 นัดทั้งหมดในประวัติศาสตร์เนี่ยเซเนกัลชนะไป 2 เสมอไป 2 ไม่เคยแพ้แกมเบียเว้ยเหนือกว่าตรงนี้นะตัวเล่นนะจ๊ะเซเนกัลวันนี้คาริดูคูลิบาลีปั๊บมาตาซาแล้วก็ซาโดมันเนี่ยส่วนแกมเบียนะมีซาดิยันโกยูซูฟาบ๊อบและกองหน้าใช้อาลีโซคู่นี้เซเนกัลบังคับชนะห่าง 2 ประตูพวกแกถึงจะโอเคฟินเฟอร์นะชนะแค่ประตูเดียวเนี่ย ไม่โอเค 50% ตัวชาไปซี่หูอื้อไปข้างอะไรแบบนี้ซึ่งที่เราดูแล้วเซเนกัลน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากลุ้นว่าสกอร์จะขาดไหมซึ่งที่เราดูแล้ว 2 ลูกน่าจะพอทำได้พวกแกน่าจะมีความสุขนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้เซเนกัล โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมันได้ทุกช่องทางชั้นเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram ติดตามมาได้ follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ไปเว้ย